สวัสดีตอนเช้ากับพี่ภานะคะ เพื่อนๆค่ะ พี่ภาพาเพื่อนๆเดินมาดูธรรมชาตินะคะ ดูดอกไม้ นะคะ ดูพี่ภาจอด จอดรถแอบไว้ ข้างทางนะคะ แล้วก็เปิดไฟกระพริบเอาไว้นะคะ จะลงมาถ่าย เอ่อ น้อง น้องแกะซะหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นน้องหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะพี่ภา ถ้าสะเทือนหน่อยก็ขอโทษนะคะ อยาก อยากเดินมาดูหน่อยหนึ่งนะคะ พี่ภาชอบ เวลาอากาศดีๆนะคะ ออกมาเดินตอนเช้าก่อน แล้วพี่ภาถึงจะไปคุย เอ่อ จะไปคุยกับเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็น เอ่อ แถวคันทรีเรนนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ โอ้หญ้าสูงมากเลยค่ะ พี่ภาไม่สามารถมองเห็น น้องแกะหรือก็ น้อง เอ่อ สัตว์เลี้ยงของ ของ farmer แถวนี้นะคะ มองไม่เห็นเลยค่ะ เขายังไม่ เขาไม่ได้ตัด เอ่อ พอ summer มานะคะ ต้นไม้เนี่ยจะแย่งกันโตเลยนะคะ พี่ภาก็เลยไม่ได้ มอง อ๋อ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะนั่น มองเห็นไหมคะน่ะ มองเห็นอยู่เนาะ มองเห็นอยู่เนาะ โอ้ เห็นน้อง อยู่ในทุ่งหญ้านะคะ อยู่ในทุ่งหญ้า เห็นไหมคะ สวยเลย เห็นไหม นั่นก็คือน้องแกะนั่นเองนะคะ น้องแกะน้อย โดนตัดผมแล้ว โดนตัดผมแล้วดูสิ พอหน้าร้อนเนี่ยเขาจะตัดผมให้น้องนะคะ น้องก็จะดูน่ารักเลยล่ะค่ะ อืม ถ้าพี่ภาปีนข้ามไปบนนั้นคงจะเห็นชัดเลยนะคะ เมื่อกี้พี่ภานะคะ จะ จะพยายามปีนขึ้นไปบนนู้นนะคะ มัน มันจะเป็นร่องสูง แต่ดูสภาพแล้วปีนไม่ได้นะคะ ปีนขึ้นไปแล้วอาจจะลงมาไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ แข้งขาหักตรงนี้ไม่คุ้มนะคะ ก็เอานิดๆหน่อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตัวพี่ภาเองเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย เห็นไหมถ่ายขึ้นฟ้าไปเลย เห็นไหมเห็นไหม มองฟ้าไปหน่อยนึงนะคะ ขอโทษด้วยเพราะว่า แสงสว่างมากแล้วพี่ภาไม่ได้ใส่หมวก มันก็เลยมองไม่เห็นนะคะ ไม่มีร่มเลย ขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ของฟาร์มที่นี่นะคะ มันจะมีฟาร์มที่เขาทำสะอาดและสวยงามกว่านี้เยอะเลยนะคะ แต่ฟาร์มนี้รู้สึกว่า เพื่อนๆเห็นไหมคะ เอ่อ บางที่นี่เขาทำน่ะพื้นมันจะเขียวบึ๊ดไปเลยนะคะ แต่อันนี้ยังยังมีรกๆอยู่ก็มีเหมือนกับ เอ่อแกทำ เหมือนกับคนแก่ทำนะคะ พี่ภาเห็นแล้วล่ะเจ้าของฟาร์มแก นะคะ เป็นคนแก่ๆทำแกก็คงจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะ ดูน้องบางบางตัวน้องก็มานอนรับแสงแดดนะคะเพื่อนๆ อันแน่ เพื่อนๆได้ยินไหมคะ เสียงลูกเขาร้องหาแม่เขานะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศของ ฟาร์มของที่นี่นะคะ พี่ภาก็เก็บนิดๆหน่อยๆมามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อเป็นการตอบแทน เพื่อนๆของพี่ภานะคะ บางคนที่ ติดตามพี่ภาเข้ามาดูชีวิตของการเป็นอยู่ของคน ที่ ยู เค นะคะ หรือว่าประเทศอังกฤษนะคะ ว่าพวก ที่เขาทำฟงทำฟาร์มเนี่ยเขาทำกันยังไงเขาอยู่กันยังไงอะไรกันยังไง นี่ก็ คือนะคะออกมานอกๆเมืองหน่อยนึงนะคะ พี่ภาไปส่งน้องนิกกี้ไปโรงเรียนแล้ว พี่ภาก็แวะมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ คือคือถ้าพี่ภาจะนั่งคุยที่บ้านนะคะ พี่ภาก็นั่งคุยได้นะคะเพื่อนๆ แต่พี่ภาก็อยากจะ เอ่อ ตัวพี่ภาเองน่ะชอบออกมาเดินนะคะเพื่อนๆ พอออกมาเดินแล้วพี่ภาก็จะอยากจะเก็บธรรมชาตินี้มาฝาก เพื่อนๆ ถ้าได้ฟังดีๆนะคะ จะได้ยินเสียงนกนะคะ เสียงนก ร้องนะคะ เพื่อนๆเห็นต้น ต้นวัชพืชข้างหน้าพี่ภาไหมคะ อันนี้ก็คล้ายๆผักกูดนะคะ ทานได้นะคะ แต่อย่าทานเยอะนะคะ อันนี้อันนี้จะมีรสชาติขมนะคะ แต่อย่าทานเยอะ ก็พี่ภาก็แค่เอามาชิมให้รู้ว่ามันเป็นมันเป็นอะไร แต่พี่ภาไม่ชอบแล้วค่ะ เอามาชิมแล้วแล้วไม่ชอบ แต่ก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่ามัน มันทานได้นะคะ ถ้าเป็นแถวบ้านเราก็คงไม่เหลือนะคะ เพราะยอดมันนี่อวบมากเลยนะคะ หักดังเปาะ เปาะอุ้ยมันมือเลยล่ะค่ะ พี่ภาไปหักมาเป็นกำๆนะคะ หักมาก็มาทิ้ง นิสัยไม่ดี พี่ภาน่ะเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะคะ พี่ภาน่ะเป็นลูกชาวไร่ชาวสวน เป็นเป็นคนที่ชอบเก็บผักเก็บหญ้าเก็บเห็ดหาหน่อไม้ หาปูหาปลามารับประทานนะคะ ตามธรรมชาติ ถึงพี่ภามาอยู่ที่นี่เกือบสามสิบปีได้ก็ อ่าลึกๆลึกๆนะคะ ลึกๆอ้าวขึ้นฟ้าอีกแล้วคุณ ลึกๆในใจของพี่ภาเนี่ย ก็ ยังรักธรรมชาติอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกอกถูกใจมั่งนะคะ มาเห็นธรรมชาตินะคะ พอพี่ภาขยับตัวทีมันก็เด้งขึ้นไปบนฟ้านะคะ มองฟ้าไปด้วยนะคะ เผื่อจะเจอ เอ่อ ยานอวกาศนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยเนาะ มันยืนในในในที่ที่ไม่ค่อยเพื่อนๆขาเนี่ยเนี่ยตรงที่พี่ภายืนน่ะแหวก แหวกหญ้ายืนนะคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยที่พี่ภายืน มุดเข้ามาในดงหญ้ายืน พวกขับรถผ่านไปผ่านมาก็บอกเอ้ย Chinese lady มาทำอะไรเนาะ ก็ ก็แล้วแต่จะคิดนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ คุณ คุณ Chinese นะคะ ถ้าพี่ภาทำให้คุณมอง เขามองคุณไปในแง่ไม่ดี แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะพี่ภานะคะ รักธรรมชาติอย่างนี้นะคะ หลายๆคนก็ชอบนะคะ อ๋อพี่ภาไม่ขยับเร็วจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้พี่ภาก็สบายใจมากขึ้นนะคะ น้องๆ เห็นน้องๆ นะคะ เอ่อ ร่วม เอ่อ ชาว YouTube เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ก็เป็นความดีใจของพี่ภานะคะ พี่ภาบอกตรงๆว่าพี่ภาดีใจนะคะ ไม่อยากให้ ให้พวกเรามีปัญหามีอะไรกันนะคะ ส่วนตัวพี่ภาเองน่ะ ก็พยายาม พยายามเดินสายกลางแล้วก็ พยายาม เอ่อ เวลาน้องที่ คนไหนใจร้อน คนไหนนั่นพี่ พี่ภาก็พยายามแต่เราทำได้แค่ที่เราทำได้นะคะเพื่อนๆ เราไม่สามารถ เอ่อ แต่พี่เวลาพี่ภาเตือนอะไรใครนะคะ พี่ภาก็จะเกรงใจมากเลยค่ะ คือถ้าไม่รักจริงๆน่ะ พี่ภาจะไม่ ไม่กล้าพูดไม่กล้าเตือนเลยนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วการเตือนคนเนี่ย มันก็เหมือนกับการเอาคอ ไปไว้ใกล้ๆกับคมมีดนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่พอใจ อะไรเราขึ้นมาน่ะ เราอาจจะโดนได้นะคะเพื่อนๆ อาจจะบอกว่า คุณยุ่งทำไมอะไรอย่างเงี้ย แล้วใครเสียใจคะ ก็เรานี่แหละค่ะ แต่ถามว่า ถ้าเราไม่รัก เราไม่สนใจ เราไม่ เราไม่เป็นห่วง เราจะไม่พูดใช่ไหมคะ แต่ก็ เอ่อ พี่ภาก็ยังไม่เคยเจอน้องๆ แล้วคุณจะมาชะลอรถทำไมล่ะ <laughs> Looking the uh, sheep.
The what?
Looking the animal.
A load of cars parked up there. I just wonder what,
<laughs>
what was happening.
It's beautiful. <laughs> Yeah. <laughs> มีผู้บ่าวมาถามว่าเธอมองอะไร บอก บอกฉันมาดู ฉันมาดูชิป ฉันมาดูแกะ โอเคนะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็ได้ภาพสวยๆฝากเพื่อนๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ <laughs> ทำให้ ทำให้ผู้บ่าว ทำให้ผู้บ่าวแปลกใจว่าเรามาทำอะไรนะคะ โอ้ยผู้บ่าวก็จะไปตกปลานะคะ อีพ่อคุณก็ยังสนใจกับตกปลานะคะ อีฉันก็ต้อง มาสนใจกับทางนี้บ้างนะคะ มันชอบคนละอย่างกันนะคะ รถเขาก็ เอ่อ เต็มถนนเลยนะคะ แกบอกฉันเห็น ฉันเห็นเธอจอดรถไว้ตรงนู้น ว่าเป็นว่าเธอมาจอดรถดูอะไร คือสำหรับเขามันไม่มีอะไรให้ดูใช่ไหมคะเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่สำหรับเรานะคะ เราก็ว่ามันสวยงาม ที่บ้านแถวบ้านเราถ้าใครอยากจะดูนะคะ ก็ไปแถว แถวเขาใหญ่นะคะ เขาใหญ่ก็มีเยอะนะคะเพื่อนๆ เขาใหญ่ก็มีสวนสัตว์ที่ทำเหมือนต่างประเทศเลยนะคะ พี่ภาไปมาแล้ว ตอนพี่ภาไปที่ปากช่องนะคะเพื่อนๆ พี่ภาเดินเร็วไปหน่อยไหมคะ ขอโทษนะ เห็นไหมคะรถพี่ภาแวบแวบ วันนี้ใครเนาะจะโชคดีพี่ภา พี่ภาจะโชคดีไหม มีเพื่อนๆส่งเลขสวยๆมาให้นะคะ พี่ภาหาซื้อไม่ได้นะคะ ไปสั่งไปซื้อที่เมืองไทยก็ไปซื้อไม่ได้ ฮ่า จะได้เป็นเท่าแก่ไหมเนาะ สั่งให้เขาซื้อ เอ่อ ลอตเตอรี่ด้วยนะคะ งวดก่อนโน้นพี่ภาก็ถูกนะคะ แต่ แต่งวดที่หลังมาน่ะ ก็ได้เลขมานะคะ แต่หาซื้อไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เสียดายจัง แม่ เสียดายจัง โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ ดูซิว่าพี่ภาจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ขอโทษนะคะ หอบ <laughs> โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคน รักทุกคนนะคะ จากพี่ภา Family นะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ภา Family รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ